สวัสดีครับ อันนี้ที่อยู่ในมือผมคือ CASIO fx-991EX ครับ จะมาบอกข้อดีข้อเสียของมัน แล้วก็ วิธีใช้เบื้องต้น อ่ะ โอเค ส่วนตัวจากที่ใช้มาประมาณ 2 ปี ข้อดีอย่างแรกเลยคือมันกดง่ายออกง่าย เนี่ย อย่างสมมุติ เห็นชัดๆคือโหมด stat เลย ผมกดเลข 6 ปุ๊บ กดเลข 3 ปุ๊บ เนี่ย กด 2 กด 5 กดนี่ อ่ะ กดนี่ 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 แล้วกด option ปุ๊บ กดเลข 3 จบ 5 ปุ่ม เนี่ย บอกหมดเลยนะ S ดง SD X bar กำลัง เอ้ย x กำลัง2 sigma x กำลัง2ค่า max ค่า min นี่แทบยังจะบอก นี่ quartile 1 quartile 2 quartile 1 กับ 3 ก็มี ที่แทบจะบอกอะไรนะ IQR RQI อะไรทุกอย่าง IQ 3ลบ Q 1อ่ะ เนี่ยแทบจะบอกหมดเลยอ่ะ คือแบบไม่ต้องมานั่งเสียเวลาไอ้นี่เลยนะ คือ ออกมาปุ๊บอ่ะ คือยิ่งเป็นคุณแบบคุณทำแบบสถิติเยอะๆอ่ะ ข้อสอบอ่ะ ผมบอกไงไงก็คุ้มอ่ะ กดมาปุ๊บจบ จบทุกอย่าง นั่งเขียนปุ๊บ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 เลยอ่ะ คือมันคุ้มกว่านะที่ผมคุยกว่ามันนั่งกด แต่ข้อเสียก็มีนะ ข้อเสียอันนี้ใหญ่มากเลย คือ มันไม่สามารถ บันทึกคำตอบได้ เวลาโกงอ่ะ สมมุติอาจารย์อ่ะ ให้มาแบบกอไก่ขอไข่ถึงข้อนกคู่อ่ะยันข้อ1อ่ะ ถึงข้อ30อ่ะ บอกคำตอบหมดแล้วอ่ะ เนี่ย เราไม่มีปัญญาไอ้นี่นะเว้ย ไม่มีปัญญาโกงไงนะ สำหรับในการกดเนี่ย แต่ ไม่ได้แนะนำให้ทำนะ เพราะผมว่าใช้สมองอ่ะ เพราะว่า มีเครื่องคิดเลขเนี่ย ตอนแรกผมหงุดหงิดมากเลย มันไม่เหมือนเพื่อนใช่ไหม แต่ด้วยความกดง่ายของมันอ่ะ คือมันทำให้มาแบบกดง่ายจริงๆอ่ะ ถ้าคุณไม่เก่งเครื่องคิดเลข ถือว่าดี แล้วก็ อ่ะ มันหาง่าย กดเวกเตอร์คำนวณได้ สถิติ สมการกำลังสอง ก็กดได้ เนี่ย แค่กดเท่ากับอ่ะ คือมันจบแล้ว คือมันแบบทำให้ได้เลยอ่ะ เนี่ย สมการกำลังสอง สองตัวแปร 2 ดีกรี จำไม่ค่อยได้ เนี่ย คือมันครอบคลุมอ่ะ คือมันโอเคนะ สำหรับผมคิดว่า เพิ่ม อ๋อ ลืมบอกราคา ราคาปัจจุบัน ตอนนี้ 2020 ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ 500 400-500 ขึ้นไป ถ้าหาดีๆนะ หมายถึงแบบร้านค้าออนไลน์อ่ะ แต่ถ้าอยู่ใน ช่วงที่ไม่ลดราคาอาจจะมี900อยู่ถ้าไปซื้อพวกB2S BTS <laughs> เราเล่น B2S เสร็จแล้วปุ๊บอีกอันนึงเปรียบเทียบกับรุ่น ที่ไม่ใช่ EX นะ ข้อเสีย ต้องมานั่งลบ Data ปุ่มตัวนั้นน่ะ ต้องกด ออกใหม่หลายรอบ ไม่คีนเครื่องก็ไม่ได้ อยู่ดีๆเปิดมาปุ๊บคือคุณต้องคีนอ่ะที่สิทธิ์การนี้คือเปิดกดเนี่ยกด no ปุ๊บแล้วจบแหละคุณเริ่มทำข้อสอบได้เลย ถ้ามี ข้อสอบถ้างบประมาณ200อ่ะถ้าคุณเป็นคนที่ไม่เก่งแล้วก็ ไม่ได้อะไรอ่ะ มีตัวเนี้ยผมมั่นใจว่าช่วยทำให้คุณได้เร็วกว่าเพื่อนๆอ่ะ3 นาทีต่อข้อ หมายถึงข้อใหญ่นะ คิดดูอ่ะคุณมีอาจจะมีเวลาสมมติอาจารย์ให้5ข้อคุณมีเวลาเพิ่มอีก15นาทีมาตรวจเช็คอ่ะถือว่าคุ้มปะล่ะ ก็คุ้มอยู่นะ สำหรับผมอ่ะคือ200บาทใช้อยู่ประมาณ ถ้าเรียนมหาลัย4ปีคิดแบบว่าเด็กเก่งอ่ะ4ปีคิดดู4ปีฝึกงาน1เท่าไหร่6 7เทอม7เทอม200บาทกับ7เทอม ในการซื้อเวลา15นาทีต่อครั้งต่อการสอบ15คูณ7อ่ะ เนี่ย15คูณ7 150เกือบชั่วโมงอ่ะคุณซื้อเวลาเกือบชั่วโมงได้อ่ะ ก็ถือว่าคุ้มนะ สำหรับผม ข้อเสียคือก๊อปคำตอบไม่ได้แค่นั้นเองอาจจะไปยืมเพื่อน คณะอื่นที่ไม่ได้สอบก็ได้อย่างนั้นอ่ะ แล้วแต่คุณเป็นการตัดสินใจประกอบการตัดสินใจอันนี้ มาแนะนำไม่เฉยๆดีนะ สำหรับส่วนตัวผมว่าโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ